สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรือตีเปล่านะคะ เรือตีเปล่าพา ตีเรือโป๊ะไปขึ้นสินค้านะคะ พาขึ้นไปสินค้าเลี้ยวไปทาง เส้นป่าโมกอ่างทองนะคะท่านผู้ชม เลี้ยวโค้งไปแล้วค่ะ ขึ้นไปล่องสินค้านะคะ ตุ้มคาดว่าเรือตีเปล่าอันนี้ต้องไปขนทรายกับขนดินแน่ๆ เพราะว่าไม่มีโครงเหล็กสำหรับไว้คุมผ้าเต็นท์นะคะ ถ้าเรือที่ไม่ได้คุมผ้าเต็นท์นี่จะขนแค่ทรายกับดินนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ไปล่องสินค้าไปล่องทรายกับดิน เพราะว่าที่ป่าโมกอ่างทองมี บ่อทรายนะคะท่านผู้ชมมีบ่อทรายบ่อดินนะคะ โอ้ผ่านแยกน้ำวนนะคะ น้ำไหลแรงวิ่งทวนกระแสน้ำนะคะท่านผู้ชม วิ่งทวนกระแสน้ำขึ้นไปขึ้นเหนือไปป่าโมกก่อน ป่าโมกแล้วก็ไปอ่างทองนะคะ ไปท่า ท่าบ่อทราย ท่าบ่อดินที่ป่าโมกมีท่าบ่อทรายกับท่าบ่อดินนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมดูน้ำด้วยนะคะ ทำไมแม่ตุ้มให้ดูน้ำนี่ค่ะ แยกน้ำวนแบบนี้นะคะ เสียง ได้ยินเสียงไหมเสียงสู้ๆนี่ไม่ใช่น้ำตกนะคะนี่ น้ำวนค่ะ น้ำวน แยกปรับเซียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เรือก็วิ่งไปนู่นแล้ว ทวนกระแสน้ำนะคะ วิ่งทวนกระแสน้ำก็จะไปได้ไม่เร็วเนาะ ขอบคุณทุกท่านนี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอบคุณที่มา กด subscribe กดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ้มนะคะกราบขอบพระคุณงามๆ ฝากแม่ตุ้มพาทำ channel ช่อง YouTube เล็กๆ เป็น กำลังใจให้ตุ้มหน่อยนะคะ โอ้โห ดูน้ำดิคะ ได้ยินเสียงไหม เสียงมันน้ำตกเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมแม่ตุ้มขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ